สวัสดีนะครับ สวัสดีคนดูทุกคนนะครับมาเดี๋ยววันนี้เรามีขึ้นแก๊งกันนะ
โอเคครับเดี๋ยวเข้าแถวเรียงหนึ่งรับเหรียญแก๊งเลยครับได้แล้วเดินออกไปเลยนะครับ
เดินออกจากเมืองไปเลยเข้าใจปะ
ไม่ไปถึงเดินออกไปข้างๆก่อน
อ๋อ
นึกว่าจะไล่กัน
อย่ามีชี้แจงนิดนึงครับ
เดินออกในข้างซ้ายหรือข้างขวาครับโทษ
เล่นไม่รู้เรื่องเดี๋ยวก็โดนออกจริง
ดูทรงแล้วนะน่าจะโดนแล้วแหละ
ขอบคุณครับ งอ ยืดกันอย่างเท่
ครับ
เชฟ
ปล่อยซึมเลยหู
นี่คือโลโก้สันหลังยาวนะ
ซ้ายขวา
เดี๋ยววันนี้เราน่าจะดูฟอร์ม
หน้าครับใจวัดคือ22เดี๋ยวคนล้มไปเดี๋ยวจะไม่ได้วัดกันนะ
คนเทสร้อยอยู่ไหน
ไม่เขาก็เอาวะ
น่าจะฝั่งนู้น ปกติละเนินนะ เนิน
ได้หนึ่งได้หนึ่ง
ดีด้วย
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นนะ ดู
ครับ
สวยมาก
จะชุบเขาจะชุบ
ออกไม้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 ออก
ใจเย็นใจเย็น
ไม้ออกไม้ออกให้ไม่ปิด
สวยครับสวยครับสวยครับค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ตัวชุบตัวชุบ
ค่อยๆเล่นอย่าแย่งกัน แย่งกัน
เดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวโซดาจะชุบเอง
เขาเกิดนะเขาเกิดนะเขาเกิดนะ
MC มา MC เข้า MC เข้า
มีจุ่มเลยพี่ตอนนี้ไม่จุ่มเลย
โซดาหน่อยโซดาหน่อย
สวยพี่
กันตัวชุบด้วย ชุบอยู่คนหนึ่งครับ
ไว้โอเคโอเค
เล่นค่อยๆเล่นนะค่อยๆเล่นนะพวกเราใจเย็น
หมดแล้ว
เขาจะไปที่ตัวชุบอ่ะกันหน่อย
ดูเพื่อนดูเพื่อนดูเพื่อนทุกคนดูเพื่อน ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยต้องเล่นด้วยกันปล่อยเลยปล่อยมีดเลยปล่อยเลยมาเลย ปล่อยเลย
ตาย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 
แล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มีใครเลือดน้อยไหม
72
นอนไปก็ได้นะใครเลือดน้อย
อยากจะนอน ผมเก็บนะ
ตีตี
ตรงคุกนะเดี๋ยวผมไปตามไปตรงคุกนะ
โอเคครับ
โซดาจบเลย
คุกกี่คน
ครับ
โซดาจบเลย
ตอนที่3นะครับ มาได้ไหม
โอเคเดี๋ยวผมไปจุดอื่น
กำลังไปกำลังไปค่ะกำลังไป
โอเคฟิล์มเป็นไงบ้างท่าเรือ
โซดาจบได้แล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว จุดแล้วโอเค
สวัสดีครับจุ๊บมั่ว สวัสดีครับไปเจอกันนะ
โอเค
เดี๋ยวเราไปโซนล่างต่อนะโซน
โอเคครับโอเค
ต่อไปของโซดาครับโอเคปาลงล่างเลย
โอเคสวยถ้าเรือเมื่อกี้เราไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ผมได้
โอเคสวย
โอเคได้สวย
สามเส้น ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะ ขอบคุณ ทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูวันนี้เข้ามาให้กำลังใจวันนี้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะ ไว้เจอกันใหม่นะครับ